ตัวเองไหม
Don't let your dreams be dreams อย่าปล่อยให้ความฝันนะคะ เป็นเพียงแค่ความฝันค่ะ แพรจิตินันท์วงเสือค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แพรขอขอบคุณนะคะ โค้ชผู้เปิดโอกาสก่อนนะคะ โค้ชอาน่าสุดสวยนะคะ แล้วก็โค้ชผู้สอนงานนะคะ โค้ชอาน่านะคะ โค้ชหมอกโค้ชป้อมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ โค้ชผู้สอนงานระดับสูงนะคะ โค้ชพี่ตีพี่รินนะคะ แล้วก็โค้ชคุณนุกคุณนุ้ยค่ะ รวมถึงขอขอบคุณโค้ชทุกท่านที่อยู่ใน TogetherDNA ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แพรขอขอบคุณคุณวันโชติกวัน กรรมการผู้จัดการบริษัท Legacy Corp จำกัดค่ะ ถ้าไม่มีคุณวันในวันนั้นนะคะ ก็จะไม่มีพวกเรานักธุรกิจ Legacy ในวันนี้ค่ะ และแพรนะคะขอแสดงความยินดีนะคะกับ Legacy นะคะที่คว้ายอดธุรกิจแตะ 1,000 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเร็วกว่าสถิติในปี 2020 นะคะ แสดงว่าอะไรคะ เรากำลังเติบโตอย่างมั่นคงนะคะสวนกระแสกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับ Legacy แล้วก็นักธุรกิจ Legacy ทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะมารู้จักแพรกันก่อนสักแป๊บนึงนะคะ ค่ะแพรก็จบจากปริญญาโทนะคะ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ คณะบริหารธุรกิจค่ะ แล้วก็ที่นี่ที่ทำให้แพรรู้จักกับโค้ชอาน่านะคะ หรือ JR ของแพรนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เป็นพี่ buddy ที่สนิทกันมากนะคะ ก็เรียนด้วยกันมาตลอด 2 ปีเนาะ หลังจากนั้นแพรก็แยกย้ายนะคะ ไปแต่งงานกับสามีชาวสิงคโปร์นะคะ คุณเจฟฟรีย์นะคะ แล้วก็มีลูกชายนะคะ ตอนนี้ 1 คนนะคะ อายุ 7 ขวบแล้วค่ะ ค่ะ แพรอยู่สิงคโปร์มาประมาณ 9 ปีนะคะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของนำเข้าส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นนักธุรกิจ Legacy ด้วยที่ได้ Reborn Certified 2021 เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ภูมิใจมากๆนะคะที่สอบผ่านในครั้งแรกเลยนะคะ แล้วปัจจุบันนะคะ แพรดำรงตำแหน่งอยู่ในเข็ม Garnet Manager ค่ะ ค่ะ ก่อนที่แพรจะมาเจอ Legacy นะคะ แพรก็มีปัญหาสุขภาพรุมเร้านะคะ ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็คือแพรเป็นพาหะทาลัสซีเมียนะคะทำให้แพรมีภูมิคุ้มกันต่ำ แล้วก็มีภาวะคอเลสเตอรอลที่สูงนะคะ ตรงนี้ที่สังเกตนะคะ รูปแรกตรงนี้นะคะ ก็เป็นแบบว่าโรค seb derm อะค่ะ ก็คือเวลาถ้าเราเครียดเรานอนไม่พอนะคะ ก็จะขึ้นตามขอบไหล่ผมอย่างนี้ตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าออกแดดนะคะ กลับมาบ้านก็จะไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นประจำแพรก็จะเป็นคนอินกับอาหารเสริมเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย10 ขวดนะคะ เป็นคนชอบทานอาหารเสริมตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อตอนที่แพรมีความรู้สึกว่าแพรภูมิคุ้มกันตกมากๆเลยตั้งแต่ตอนที่แพรมีลูกนะคะ หลังจากที่แพรที่คลอดลูกมาเนี่ยแพรพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็มีภาวะเหมือนทานอาหารไม่ตรงเวลาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้แพรนะคะเป็นทอนซิลอักเสบบ่อยมากๆ จนกระทั่งนะคะมันลามไปถึงในหลอดลมอักเสบอะค่ะ หลังจากนั้นแพรก็ต้องทานยา antibiotics นะคะยาฆ่าเชื้อค่ะอย่างต่อเนื่อง อยู่หลายเดือนสลับกันไปค่ะทานยาแล้วก็ทานเนี่ยอาหารเสริมคู่กันไปสุดท้ายนะคะ side effect นะคะ ก็คือทำให้แพรผมร่วง ที่เห็นในขอโทษนะคะในชักโครกเนี่ยไม่ใช่ว่าไปกวาดมาทางบ้านแล้วก็มาเทใส่นะคะนั่นคือเวลาที่เราจับผมอะค่ะแล้วผมมันร่วงติดมืออะค่ะ อันนั้นคือแบบจับแล้วมันก็ร่วงติดมืออย่างเงี้ยค่ะก็คือเสียใจมากนะคะจนกระทั่งเนี่ยมีภาวะเป็นเหมือนหนังศีรษะล้านนะผมล้านเป็นแบบแหว่งๆนะคะก็เลยต้องตัดสินใจนะคะตอนที่ลูกอายุ 4-5 ขวบตอนนี้ก็จะตัดผมสั้นอย่างเงี้ยค่ะตลอดเลยนะคะก็พยายามหาทางออกนะคะทำยังไงดีเนาะที่เราจะหายจากตรงนี้นะคะแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะปีที่แล้วโควิดมานะคะก็ทานกระสการทานอาหารเยอะมากๆนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปไหนใช่ไหมคะถูกล็อกดาวน์นะคะแล้วแพรนะคะก็อ้วนขึ้นมาประมาณ 5-6 กิโลเลยนะคะซึ่งตอนนั้นนะคะก็พยายามออกกำลังกายนะคะ ต่อเนื่องนะคะหลายเดือนเลยน่าจะประมาณ 4-5 เดือนเลยเนาะแล้วก็กินโปรตีนเข้าไปอัดโปรตีนเข้าไปลองหลายแบรนด์มากค่ะแต่สุดท้ายก็ยังบึกนะคะอย่างนี้นะคะก็ไม่ผอมนะคะแล้วก็แพรก็เลยเห็นพี่อานะคะกำลังโพสต์อยู่ใน Facebook โอ้โหสวยงามเลยค่ะหุ่นสลิมนะคะก็เลยแบบสนใจนะคะเอ๊ะไปนั่งฟังเขาหน่อยว่าเขาขายอะไรอยู่เนี่ยแกก็กำลังโปรโมทในส่วนของเวย์โปรตีนให้แพรให้ฟังนะโอ้น่าสนใจเนาะ 0% fat แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยสงสัยต้องลองแล้วนะคะก็เลยติดต่อพี่อาไป พี่อาก็เลยแนะนำนะคะในส่วนของว่าเนี่ยตอนนี้กำลังทานนะคะ โปรแกรม Reborn นะคะอยู่นะก็ลดน้ำหนักมาเกือบ20กิโลแล้วนะอะไรเงี้ยสนใจไหมเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ ค่ะพอฟังเสร็จก็โอ้โหตื่นเต้นนะคะสนใจนะคะชอบอยู่แล้วค่ะอาหารเสริมจัดมาเลยค่ะเปิดใจในชุดเริ่มต้น Reborn Topping นะคะในชุด Maintain Body นั่นเองแล้วก็บวกกาแฟล็อกพุดแล้วก็ Fat Burn เพราะว่าเป็นคนติดกาแฟมากนะคะต้องไปทานกาแฟสดข้างนอกทุกวันก็เลยเอาไอตัวคาเฟ่เซเว่นเนี่ยเอาว่าลองดู ก็ลองทานอย่างต่อเนื่องนะคะ และนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะภายใน1เดือนนะคะก็เอวลดลง3นิ้วนะคะนี่จากเอว28นะคะเหลือ25นะคะแล้วก็น้ำหนักลดลงนะคะ5กิโลนะคะใน1เดือนค่าเปอร์เซ็นต์ fat ของแพรนะคะจาก 28% เหลือ 24% นะคะก็ตอนนั้นโอ้โห happy มากๆเลยนะคะ พอผลลัพธ์นะคะจากตัวท็อปปิ้งนะคะที่เราเริ่มต้นนะคะเขาชัดเจนขึ้นนะคะแพรก็เลยตัดสินใจนะคะใช้ Reborn ในส่วนของ Family นะคะมาดูแลสุขภาพร่างกายของแพรทุกเดือนนะคะเพราะว่าแพรนะคะไม่อยากมีปัญหาเรื่องสุขภาพแบบนั้นอีกแล้วนะคะตอนนี้แพรก็ดูแลร่างกายมาได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็คือไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วผมก็ไม่ร่วงเหมือนสมัยก่อนเนาะค่ะไว้ได้ยาวมากเลยนะคะ และแพรก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Legacy ดูแลทุกคนในครอบครัวนะคะเราดูแลตัวเองยังไงเราก็ดูแลครอบครัวเราแบบนั้นนะคะนี่คุณพ่อคุณแม่ก็ทานทุกตัวนะคะที่แพรทานแล้วก็ลูกชายนะคะชอบมากๆค่ะในส่วนของ Nutripro นะคะ แล้วก็ดูสามีนะคะลืมแอบกระซิบบอกว่าเขาก็อยู่ในโปรแกรม Reborn เหมือนกันกับแพรนะคะเพราะว่าเราอ้วนกันทั้งคู่ค่ะไม่ใช่อ้วนเดี่ยวนะคะอ้วนคู่นะคะเพราะว่าเรากินด้วยกันนะคะก็ลดน้ำหนักไปแล้วนะคะจาก76กิโล นะคะ เหลือ 64 กิโลเท่านั้นนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ ได้เหมือนได้สามีใหม่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ไปต่อค่ะ เพื่อสร้างซิกแพคนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนกันด้วยนะคะ คราวนี้เมื่อกี้แพรก็ได้เกริ่นไปแล้วเนอะว่าแพรมีสินค้าตัวเปิดใจของแพรในตัวของ Maintain Body ใช่ไหมคะ เอาวันนั้นเราก็จะมาเล่านะคะ ให้ฟังว่านะคะหลักการทำงานนะคะ แล้วก็ส่วนผสมของ Maintain Body แล้วก็การกินเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเนาะใน Maintain Body ก็จะประกอบไปด้วยนะคะเอสโฟซ่า2กล่องนะคะ Nutri Pro 4กล่อง ออริซ่า3กล่องนะคะ แล้วก็โฟนะคะถึง3กล่องเลยนะคะ ก่อนที่เราจะพูดสินค้านะคะ เราแพรขอนะคะ ภูมิใจเสนอนะคะ ในส่วนของโปรโมทในเรื่องมาตรฐาน3 High ของ Legacy ก่อนนะคะ ค่ะ Legacy นะคะ ก็มีมาตรฐาน3 High นะคะ ก็คือ1นะคะ เรามี High Innovation นะคะ ก็เรานำนวัตกรรมแล้วก็วัตถุดิบนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกนะคะ มาใส่ในอาหารเสริมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทานกันนะคะ แล้วก็มี High Quality ค่ะ เลือกโรงงานนะคะ ที่มีมาตรฐานผลิตระดับสากลนะคะ ที่มีอายุมากกว่า 20 ปีนะคะ รวมถึง High Care หมายถึงว่าเรานะคะ มีการตรวจสอบสินค้าและความปลอดภัยทุกหลอดการผลิตนะคะ ย้ำว่าทุกหลอดจริงๆ เพราะว่าเราอยากจะส่งมอบนะคะ สินค้าที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคของเรานั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าใครนะคะต้องการโปรตีนให้เพียงพอต่อร่างกายบ้างคะ เพื่อนๆตอบได้ไหม โอเค ไปต่อก็คือนี่เลยค่ะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ ดูจากกราฟนะคะ พอเราอายุเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเลยวัย 38 ปีไปแล้วนะคะ กล้ามเนื้อของเรานะคะ ความแข็งแรงนะคะ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้แพรอายุ 35 แล้วนะคะ ก็ต้องรีบเติมโปรตีนนะคะ ให้มากขึ้นนะคะ แล้วง่ายๆค่ะ เราสามารถเช็คได้จากเนี่ยค่ะ สัญญาณของการขาดโปรตีน เราดูได้จากร่างกายเราเลยนะคะ คือ 1 มีผิวหยาบกร้าน มีริ้วรอยนะคะ แก่กว่าวัยนั่นเองนะคะ น้ำหนักน้อยอ่อนเพลียป่วยง่ายนะคะ กล้ามเนื้อน้อยแล้วก็เผาผลาญไม่ดี พอเผาผลาญไม่ดีเกิดอะไรขึ้นคะ ไขมันสะสมทำให้อ้วนง่ายนั่นเองเนาะ หลังจากนั้นพอเราอ้วนนะคะ แน่นอนค่ะ เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคเสื่อม NCD นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะ โรคเบาหวานนะคะ โรคความดันโลหิตสูงนะคะ โรคเกาต์ โรค ไขมันพอกตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นเนาะ แล้วก็อาการเครียดอารมณ์แปรปรวนหลับยาก ใครบ้างมั้งคะที่เวลาจะนอนนะคะ ต้องหมุน 360 องศาก่อนนอน หมุนไปหมุนมาเอาตื่นมาตีห้าแล้ว6โมงต้องไปทำงานแล้ว อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณของการขาดโปรตีนเช่นเดียวกันนะคะ ภูมิคุ้มกันต่ำโลหิตจางนะคะ กระดูกบาง กระดูกพรุน แล้วก็ข้อเสื่อม ตรงนี้เช็คดูกันนะคะ ว่าเรานะคะเป็นคนขาดโปรตีนหรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นแพรมี solution ค่ะ ที่แพรนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ทานกันทุกวันนั่นคือ Nutri Pro นั่นเองนะคะ โปรตีนครบแหล่งกรดอะมิโน ครบ 20 ชนิดค่ะเพื่อนๆพอทราบไหมคะว่าในร่างกายของเรานะคะ ประกอบไปด้วยโปรตีนถึง 75% เชียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าเรานะคะจะอายุเท่าไหร่นะคะ เป็นเพศอะไรก็ตามต่างต้องการโปรตีนนั่นเอง แพรยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเราต้องการทานเพื่อรักษากล้ามเนื้อของเรานะคะ เราจะต้องทานอยู่ที่ 1 กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลนะคะ อย่างแพรสมมุติว่าน้ำหนัก 50 กิโลนะคะ แพรต้องทานประมาณ 50 กรัมนะคะ แต่ถ้าแพรต้องการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แพรต้องทานเพิ่มค่ะ จากนะคะ 1 เมื่อกี้นะคะ เป็น 1.5 ถึง 2 กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล นั่นก็คือประมาณ 75 กรัมถึง 100 กรัมนั่นเองค่ะ แล้วโปรตีนก็มีมาจากหลายแหล่งนะคะ แต่เวลาที่เราทานโปรตีนนะคะ เหล่านี้พวกไปไม่ว่าจะเป็นแซลมอนหรือว่าไข่หรือว่าจะเป็นพวกถั่วนะคะ พอเข้าไปปุ๊บก็จะถูกย่อยให้เป็นกรดอะมิโนที่เล็กที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ไปใช้ดูดซึมตามร่างกายต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นร่างกายเรานะคะ สามารถผลิตกรดอะมิโนได้เอง 12 ชนิดนะคะ แล้วก็ต้องการจากข้างนอกอีก 8 ชนิด แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องสับสน เรามีนิวทริโปรค่ะ ทานซองเดียวนะคะ ได้โปรตีนถึง 10 กรัมนะคะ แล้วก็ได้กรดอะมิโนครบ 20 ชนิดเลย เรามาดูส่วนผสมของนิวทริโปรกันดีกว่านะคะ อันที่1นะคะ อยู่ในส่วนของถั่วเหลือง Isolate Soy Protein ตัวนี้ไม่ใช่น้ำเต้าหู้นะคะ ไม่ใช่อย่าไปคิดว่าจะไปกินน้ำเต้าหู้เราไปได้ตรงนั้นไม่ใช่นะคะคนละอันกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือสกัดนะคะ เป็นโปรตีนสกัดบริสุทธิ์นะคะ มาจากถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ non GMO 100% นะคะ แล้วก็มีนะคะในส่วนของโปรตีนจากสัตว์นะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนจากปลา Fish Collagen Peptide Optima นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็บอกเลยค่ะว่าเราใช้ในส่วนของเกล็ดปลานะคะเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ใช้เนื้อปลานะคะ จริงๆแล้วนะคะ เกล็ดปลานะคะ มีคอลลาเจนที่สูงมากกว่านะคะ แล้วเราก็มาทำให้เขาเป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะ ขนาด 500 ดาลตันนะคะ แล้ว Legacy นะคะ ก็สุดยอดมากๆค่ะ ใส่นะคะ ถึง 3 มิลลิกรัมนะคะ ก็คือ 3,000 มิลลิกรัมเนี่ย เข้าไปนะคะ เพื่อให้ตามที่งานวิจัยบอกนะคะ ถ้าทานเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายนะคะ ได้รับคอลลาเจนอย่างเพียงพอ ซึ่งลองสังเกตโค้ชอาน่าได้นะคะ โค้ชอาน่าเนี่ยทานวันละ 4-5 ซองนะคะ ผิวพรรณจะขาวผ่องสดใสนะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ ดูสิคะ ผิวพรรณนุ่มเด้งไปหมดเลย เจอก็ขอจับได้นะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของ Whey Protein Concentrate ค่ะ ตัวนี้นะคะเราใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Membrane Filtration นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าปลอดภัยไม่มีสารตกค้างค่ะ เมื่อกี้ถ้าพูดถึงโปรตีนนะคะ ครบ 3 ตัวแล้วต่อมาเป็นในส่วนของ Malt ค่ะ ตัวนี้นะคะ Malt Extract นะคะ เราเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ แล้วเราจึงได้วิตามินและเกลือแร่จากเกลือแร่นะคะ จากมอลต์ด้วย 0% fat นะคะไม่มีไขมันแต่มีน้ำตาลประมาณ 2 กรัมซึ่งน้อยมากๆนะคะและจุดไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือ Well Moon ของเรานั่นเองนะคะเห็นโลโก้ไหมคะตรงกล่อง Well Moon WPG ค่ะเป็นเบต้ากลูแคนนะคะ1316 ที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Well Moon ที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกามีงานวิจัยนะคะมากกว่า 3,500 ล้าน บาทเลยทีเดียวนะคะแล้ว Legacy นะคะก็ใส่ Well Moon เต็มงานเท่ากับงานวิจัยเลยค่ะอย่างเช่น Well Moon บอกว่าให้ใส่อยู่ที่250มิลลิกรัมใช่ไหมคะ Legacy ก็ใส่ให้เต็มปริมาณเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยค่ะว่า1ซองที่เพื่อนๆทานนะคะสามารถช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะโดยจะเริ่มสร้างภูมิต้านทานภายใน48ชั่วโมงหลังจากที่เพื่อนๆทานไปแล้ว1ซองเท่านั้นนะคะ บรรเทาอาการติดเชื้อและก็อักเสบ เป็นยังไงคะฟังโปรตีนไปแล้ว อยากไปแกะโปรตีนทานกันเลยไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ NutriPro นะคะกดหัวใจให้กับ NutriPro กันด้วยนะคะ ค่ะต่อมาโปรตีนจบไปนะคะเรามาพูดถึงไขมันดีกันหน่อยนะคะ ไขมันดีควรจะเลือกกินกันอย่างไรคะเพื่อนๆสำหรับแพรนะคะแพรเลือกออไรซ่าค่ะ ออไรซ่านะคะคือไขมันดีนะคะที่ประกอบไปด้วย3สารสำคัญ3อย่างนะคะซึ่งมีนะคะน้ำมันรำข้าวที่มีสารแกมมาออริซานอลอยู่ 467 มิลลิกรัมนะคะมีโคเอนไซม์ Q10 นะคะที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะอันดับหนึ่งของโลกเรื่องโค Q10 นะคะต้องมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีประมาณอยู่ที่ 30 มิลลิกรัมค่ะแล้วก็มี mixed tocopherol วิตามิน E นะคะซึ่งตรงนี้อยู่ในกลุ่มของโทโคฟีรอลแล้วก็โทโคทรีนอลนะคะซึ่งเป็น super antioxidant นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะมีมากกว่าวิตามินตัวอื่นทั่วไปถึง 40-60 เท่าเลยนะคะสุดยอดมากนะคะใน 1 เม็ดประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระขนาดนี้เนาะ เรามาดูดีกว่าค่ะในส่วนของสารแกมมาออริซานอลนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายเนาะเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ ผลิตในโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่นที่เปิดมานานกว่า 60 ปีนะคะอันนี้คือมาตรฐานรองรับนะคะแล้วก็สิทธิบัตรต่างๆเนาะ เรามาดูคุณประโยชน์ของออไรซ่ากันดีกว่าค่ะที่เอามาดูแลร่างกายของเรานะคะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ลดระดับนะคะไขมันในเลือดนะคะแล้วก็ช่วยในส่วนของการบำรุงประสาทและสมองนะคะ ลืมบอกไปอย่างที่บ้านแพรนะคะอย่างทุกคนในครอบครัวจะทานวันละ6เม็ดนะคะคือเช้า3เย็น3และถ้ามีอาการปวดหัวมากๆหรือเป็นไมเกรนหรือเป็นช่วงประจำเดือนมานะคะแพรจะทานเพิ่มอีก3ก่อนนอนนะคะตรงนี้ก็จะทำให้เรานะคะรู้สึกนอนหลับได้สบายขึ้นนะคะแล้วก็ยังไปช่วยเมื่อกี้ที่แพรบอกนะคะปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยทองนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของปวดท้องประจำเดือนมีลูกยากนะคะหรือฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงก็ได้ในส่วนของโปรเจสเตอโรนหรือว่าเอสโตรเจนนะคะตรงส่วนนี้แล้วก็ยังดูแลผมนะคะให้สวยงามอยู่เสมอด้วยนะคะโอ้อันนี้ก็เป็นในเรื่องของน้ำมันรำข้าวนั่นเองนะคะตัวนี้ก็เป็น item love ตัวหนึ่งของแพรนะคะที่อยู่ใน segment Body นั่นเองค่ะ ว้าว เห็นภาพนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะที่แพรถ่ายไว้อาหารสิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศที่มีอาหารนานาชาติที่อร่อยมากๆ ถึงตัวบานขนาดนั้นนะคะ อันนั้นคือควบคุมแล้วนะคะพยายามกินแล้วนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารอินเดีย อินโด ฟิลิปปินส์นะคะ เนปาล อิตาเลียน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี อาหาร local นะคะแพรเหมาหมดแล้วค่ะ แต่แพรไม่เคยกลัวค่ะ ตั้งแต่แพรรู้จักนะคะ Legacy นะคะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้แพร นั่นก็คือเอสโฟโรซานั่นเองที่อยู่ในมือพวกเรา นะคะ แพรก็จะทานตามจำนวนเลยค่ะ ถ้าทานมากอาหารมากทาน 2 เม็ด ถ้าทานแบบจุ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บก็ทานแค่เม็ดเดียวอ่ะเดี๋ยวอยากไปกันต่อกันดีกว่าค่ะ เกริ่นนำก่อน ค่ะ ที่แพรจำเป็นนะคะ ที่จะต้องทานเอสโฟโรซาเพราะว่าแพรนะคะ ไปอยู่ข้างนอกแพรไม่รู้เลยว่าในอาหารนะคะ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไม่ได้เป็นคนปรุงเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอะไม่รู้เลยว่าเราจะได้น้ำตาลแฝงเพิ่มไหม ได้ไขมันอะไรเพิ่มไหม หรือว่าได้แป้งอะไรเพิ่มยังไง เพราะฉะนั้นมีเอสโฟโรซานะคะ เป็นทางออกที่ดีที่สุดของแพรนะคะ และครอบครัว เรามาดูหน้าที่การทำงานหลักของเอสโฟโรซานะคะ 1 ก็คือช่วยในการของบล็อกแป้งนะคะ แล้วก็บล็อกไขมันนะคะ ลดไขมันแล้วลดการดูดซึมน้ำตาลด้วย แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์นะคะ สารพิษในร่างกาย อันดับ2นะคะ สามารถทานเพื่อ maintain รูปร่างนะคะ ให้คงไว้สวยงามได้นะคะ เรามาดูนะคะในส่วนผสมของเอสโฟโรซาจะมีทั้งหมด 6 ตัวหลักนะคะ อันที่1นะคะ ในส่วนของ Golden Needle Mushroom นะคะ Enokitake Mushroom นะคะ เป็นเห็ดเข็มทองจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เห็นแบบนี้ไม่สามารถกินดิบกินสดเราจะได้สารไคโตกลูแคนนะคะ เพื่อนๆ อย่าเข้าใจผิดค่ะ เราต้องไปสกัดเขาออกมาก่อนนะคะ จากเห็ดเข็มทอง เราจะได้สารที่ชื่อว่าไคโตกลูแคนนั่นเอง ซึ่งมีประสิทธิภาพดีกว่าไคโตซานถึง 10 เท่าเลยนะคะไคโตซานนะคะ ก็ผลิตจากเปลือกหอย เปลือกกุ้ง เปลือกปูนะคะ แต่ไคโตกลูแคนที่เราบอกเมื่อกี้ผลิตมาจากเห็ดเข็มทองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นวีแกนนะคะ ก็สามารถทานนะคะเอฟโรซาได้นะคะ แล้วก็เทศกาลกินเจมาถึงนะคะ ต้องมีนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะ หน้าที่การทำงานของไคโตกลูแคนนะคะ ก็คือช่วยดักจับไขมัน ช่วยเผาผลาญไขมัน โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ช่วยลดไขมันช่องท้องได้ดีมากๆด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ลดยากมากๆเลยนะคะ visceral fat เนี่ย แล้วเรายังได้สิทธิบัตรนะคะ ถึง 7 ประเภทนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของ Food for Specified Health Use for Shoe จากประเทศญี่ปุ่นด้วย มั่นใจได้ว่านะคะ เมื่อรับประทานไปแล้วนะคะ จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเอง ตัวที่2นะคะ Brown Algae Extract นะคะจากแบรนด์ In Situ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล 2 ชนิดนะคะ นั่นคือสาหร่าย Kelp แล้วก็สาหร่าย Bladderwrack นั่นเองนะคะ ก็คือทำงานนะคะในส่วนนี้เป็นตัวที่ทำงาน2 action ก็คือ Dual Action นะคะ ก็คือทำให้แป้งนะคะไม่เปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วก็ไม่ทำให้น้ำตาลโมเลกุลคู่อะค่ะ เปลี่ยนเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดของเราเนี่ยมันไม่พุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารนะคะที่เป็น High GI นะคะ เปลี่ยนเป็น Low GI ดังภาพนี้เลยค่ะ ถ้าเราทานเอฟโรซาก่อนอาหาร 30 นาทีนะคะ ทานเข้าไปกับขนมปังขาวสัก 3 แผ่นนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับว่าเราทานขนมปังโฮลวีตแค่ 1 แผ่นเท่านั้นเองค่ะ โอ้สุดยอดใช่ไหมคะ นี่แค่ 2 ตัวแรกนะคะของเอโคซาค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวที่ 3 นะคะ คือ White Kidney Bean เป็นสารสกัดจากตัว ถั่วขาวนะคะ ช่วยบล็อกแป้งได้ดีมากนะคะ แล้วตัวที่ 4 ก็คือ L-phenylalanine นะคะ ก็คือช่วย ปล่อยฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในสมองส่วนหน้าของเราทำให้เรารู้สึกอิ่มนั่นเองนะคะ ตัวที่ 5 Cactus Extract นะคะ เป็นสารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ ตัวนี้นะคะก็ช่วยดักจับไม่ให้นะคะ ไขมันดูดซึมเข้าร่างกายนั่นเองนะคะ แล้วตัวสุดท้ายอันนี้คือแพรชอบมากๆเลยค่ะ Sodium Copper Chlorophyllin นะคะ ตัวนี้ช่วยล้างสารพิษในร่างกาย นอกจากบล็อกแป้งนะคะ บล็อกไขมันนะคะ ลดการดูดซึมน้ำตาลนะคะ ยังช่วยล้างสารพิษนะเอโฟซ่ามัน perfect มากๆเลยนะคะ ช่วยดีท็อกซ์นะคะ ระบบเลือดตับไตของเรานะคะ และอย่างตัวแพรดูสิคะ ช่วยเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดในร่างกาย แพรเป็นพาหะทาลัสซีเมียค่ะ เลือดจางนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมีเนี่ยค่ะเอโฟซ่าเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนแท้ของแพรไปตลอดชีวิตแน่นอนนะคะ และเอโฟซ่านะคะก็ส่งตรวจเรียบร้อยนะคะ ไม่พบสารต้องห้ามอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปลอดภัย 100% นะคะ แล้วก็ไม่มีคาเฟอีนด้วยจ้า เรามาต่อกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆคิดเหมือนแพรนะคะว่าลำไส้ที่สะอาดนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ถ้าใช่นะคะ ช่วยกดหัวใจมาให้แพรกันหน่อยได้ไหมคะ หรือกด11คอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ โอเค อาการเหล่านี้นะคะ คืออาการท้องผูกนะคะ ท้องผูกนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเค อาการท้องผูกนะคะ ก็คือเป็นอาการที่เรานะคะ ถ่ายน้อยกว่า 3 ครั้งนะคะ แล้วก็อุจจาระของเราจะมีการแข็งรู้สึกอึดอัดแน่นท้องนะคะ แล้วก็อาการที่เป็นสารพิษสะสมในร่างกายก็คือมีกลิ่นปากนะคะ นอนหลับยากนะคะ แล้วก็อ่อนเพลียไม่มีแรงเจ็บป่วยง่ายตรงนี้ค่ะ แต่เป็นอาการของการที่เรานะคะ ได้รับใยอาหารไม่เพียงพอนั่นเองเนาะ เพื่อนๆมีอาการตรงนี้กันบ้างหรือเปล่านะคะ โปรดระวังนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีทางออกนะคะ และ แค่ทานโฟพัม1ซองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยใยอาหารชนิดละลายน้ำและชนิดไม่ละลายน้ำนั่นเอง มันคืออะไรอะคะ มากันเลยค่ะ ใยอาหารชนิดละลายน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า soluble fiber นะคะ เป็นเส้นใย อาหารที่ละลายในน้ำได้นะคะ แล้วก็สามารถจับน้ำตาลแล้วก็ดูดซับน้ำมันได้นั่นเองนะคะ ส่วนนะคะในส่วนของใยอาหารชนิดไม่ละลายน้ำนะคะ ก็คือ insoluble fiber นะคะ ก็เป็นเส้นใยที่ไม่ละลายในน้ำแต่มันจะพองตัวนั่นเองนะคะทำงานหน้าที่เป็น detox เนี่ยแหละค่ะที่เราเรียกกัน ก็คือช่วยเพิ่มกากใยอาหาร แล้วก็ช่วยทำความสะอาดทางเดินอาหารให้สะอาดนะคะ เพิ่มเนื้ออุจจาระแล้วก็ลดปัญหาอาการท้องผูก เพราะฉะนั้นพอเราไม่ท้องผูกนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะ ในโฟพัมนะคะ ก็พลังงานเพียงแค่ 60 แคลค่ะ ไม่มีไขมันค่ะเนี่ยค่ะ ไขมัน 0% ด้วย หน้าที่หลักของโฟนะคะ ก็คือ 1 นะคะ ช่วยดูแลเรื่องระบบนะคะ ย่อยอาหารนะคะ ก็คือเราจะลดอาการท้องผูกโดยที่มันจะมีพรีไบโอติกส์นั่นเองนะคะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในร่างกายเรานะ แล้วก็ช่วยสร้างสมดุลใน ระบบนะคะ ทางเดินอาหารเรียกว่านะ ระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ก็ช่วยนะคะในเรื่องของกระดูกทำให้เราแข็งแรงนะคะ พอลำไส้ของเราสะอาดใช่ไหมคะ ร่างกายเราก็จะสามารถดูดซึมพวกแคลเซียมแร่ธาตุนะคะ หรือว่าวิตามินต่างๆนำไปใช้ใน เขาเรียกว่าในร่างกายในเซลล์ร่างกายได้นะคะ นี่คือส่วนผสมนะคะของ โฟลทั้งหมดนะคะ ในโฟลนะคะ1ซองนะคะ มีถึง10ชนิดเลยนะคะ สุดยอดมากค่ะ wonderful นะคะ มาดู 5 จุดแข็งของโฟลทำกันนะคะ รสชาติดีละลายน้ำได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เพราะอะไรนะคะที่บอกราคาไม่แพงโอ้โหประสิทธิภาพเมื่อกี้ส่วนผสม 10 ชนิดใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วยังมีพรีไบโอติกส์อีกนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสารสำคัญที่มีประโยชน์มากๆ มาจาก 4 ทวีปนะคะ 5 ประเทศเลยนะคะ แล้วเขานะคะพัฒนาสูตรดีท็อกซ์ถึง 3 ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำไส้เลือดหรือว่าตับนะคะ ตรงนี้แพรไม่รู้ว่าที่อื่นยี่ห้ออื่นเป็นยังไง แต่ของเรามันดีมากๆนะคะดีท็อกซ์ได้ถึง 3 ระบบไม่ใช่แค่ลำไส้เลือดและตับได้ด้วย แล้วก็ทานก่อนอาหาร 15-30 นาทีนะคะ ในกรณีของคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลนะคะ ก็จะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้ด้วย สะอาดปลอดภัยไม่มีส่วนผสมของยาระบายแน่นอนนะคะ ไม่มีอาการปวดบิดหลังจากที่เราทาน แล้วก็ยังให้พลังงานต่ำแล้วก็ไม่อ้วนค่ะ อันนี้คือทั้งหมดใน 4 ตัวนะคะ ที่แพรพูดไปในชุดของ Maintain Body นั่นเอง เรามาดูหลักการทานนะคะหลักการทานนะคะของ ชุดนะคะ Maintain Body นะคะการทานนะคะ นี่คือเราจะกินตามที่โค้ชอาน่านะคะ ให้มาไว้นะคะ ตารางนะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ แพรก็จะทานนะคะนิวทริโป2ซองแล้วก็ออยซ่า6เม็ดนะคะกลางวันนะคะแพรจะทานเอสโฟซ่า1เม็ดนะคะ ก่อนอาหาร 30 นาทีกับอาหารที่ เลี่ยงหวานเลี่ยงมันเลี่ยงทอดนะคะแล้วก็มื้อเย็นนะคะเอ็กซ์โคซ่า1เม็ดเหมือนกันก่อนอาหาร30นาทีก็ข้าวก็ทานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะนี่เลยค่ะ นั่งเรียนนะคะซูมไปนะคะกำลังดูโค้ชปูค่ะทานโฟไปด้วยค่ะ1ซอง มีแรงบันดาลใจนะคะมีโค้ชปูค่ะโชว์ซิกแพคให้ดูนะคะแล้วก็เอาไปนอนฝันนะคะทานเสร็จเรียนเสร็จไปนอนนะคะนอนเสร็จแล้วก็ตื่นมาก็จะได้สวยเหมือนโค้ชปูนั่นเองนะคะ เป็นแฟนคลับโค้ชปูนะคะ ต่อมาเลยค่ะ เรามาดูผลลัพธ์ของแพรกันดีกว่านะคะ เซตเรามาดูเซตนะคะที่แพรใช้ Reborn Topping 1 เดือนนะคะก็น้ำหนักจาก 56 นะคะก็ลดเหลือ 51 กิโลกรัมนะคะแล้วแพรก็มาเริ่มทานนะคะเซต Reborn Family เพื่อดูแลสุขภาพเพิ่มเติมให้มากขึ้นนะคะปัจจุบันก็วันนี้ก็คือเพิ่งถ่ายล่าสุดนะคะก็มีรูปร่างแบบนี้แล้วนะคะลดน้ำหนักไปถึง 8 กิโลแล้วค่ะแล้วก็ไขมันลดลงจาก 28% เหลือ 20% นะคะแล้วก็เอวนะคะลดจาก 28 นิ้วนะคะเหลือ 23.5 นิ้วนะคะ แล้วแพรก็ได้แชร์สิ่งดีๆนะคะให้กับ พี่ๆเพื่อนๆต่อใน Facebook ด้วยนะคะก็คือการทำ Fit for Show ของแพรนั่นเองนะคะก็มีพี่นะคะที่เป็นพี่ที่ทำงานสุดที่รักของแพรที่เก่าคนหนึ่งนะคะก็ได้สนใจนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนก็ได้ติดต่อแพรเข้ามานะคะแพรก็เลยได้แชร์สิ่งดีๆให้กับพี่เขาไปพี่โจ้คนนี้นะคะก็เริ่มทานชุด Reborn Topping 1 เดือนนะคะลดน้ำหนักไปได้ 3-4 กิโลพี่โจก็เลยตัดสินใจนะคะซื้อ Reborn Family นะคะก็คือรวมตอนนี้ทานได้ประมาณ 4 เดือนนะคะน้ำหนักลดลงไป 9 กิโลแล้วนะคะดูสิคะอย่างกับ Miss Thailand Universe เลยนะคะเนี่ยปี 2021 ปีนี้ต้องยกให้พี่โจแล้วนะคะสวยขึ้นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆมีสุขภาพดีขึ้นและพี่โจนะคะก็เริ่มทำ Fit for Show ค่ะใน Facebook สร้างการรับรู้ด้วยแล้วก็เปิดตลาดในไทยแล้วก็ต่างประเทศได้แล้วนะคะเพียงการทำ Fit for Show นะคะตอนนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะของเพิ่งจะถึงออสเตรเลียนะคะแค่ประมาณไม่ถึง1อาทิตย์เลยค่ะแล้วก็เพื่อนพี่โจก็เริ่มใช้แล้วด้วยนะคะ แพรก็ดีใจกับพี่โจด้วยมากๆนะคะที่ตอนนี้ก็มีสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้นะคะ ตัวแพรเองนะคะนอกจากที่ส่งต่อความสุขให้ทุกคนนะคะแพรก็พูดเลยค่ะว่าแพรรักในโปรแกรม Reborn มากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่โค้ชอาน่าแนะนำสิ่งดีๆมาให้เนาะทำให้แพรได้ดูแลสุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นอย่างรูปสุดท้ายเนี่ยค่ะพูดตรงๆนะคะตั้งแต่เกิดเป็นสาวมาจนอายุ35เนี่ยเพิ่งเคยแต่งตัวแบบนี้นะคะเอาจริงๆแพรเป็นคนที่ conservative มากนะคืออายเราไม่มั่นใจในสัดส่วนนะจะใส่แต่เสื้อคอเต่าใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยตลอดแต่พอเรามีรูปร่างที่ดีขึ้นเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะขอฝากในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะเมื่อกี้ฟังไปแล้วค่ะรู้สึกสนใจแล้วอยากจะสั่งซื้อชุด Maintain Body กันมาบ้างไหมคะลองเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจแต่ว่าที่ดีที่สุดนั้นก็ขอกระซิบว่าต้องเป็นในส่วนของ Reborn Family เซตใหญ่นะคะอันนั้นคือเยี่ยมที่สุด กลับมาก่อนในส่วนของโปรโมชั่นนะคะสำหรับการสั่งซื้อ Reborn Topping 1 เซตนะคะก็จะรับฟรี Fat Burn 1 แพ็คมูลค่า 1,290 บาท แต่ขอบอกว่ามันหมดคืนนี้นะคะ โปรโมชั่นรีบจัดเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ แพรจะขอบอกว่าการลงทุนกับตัวเองนะคะ คุ้มค่าที่สุดค่ะ ก็แพรทำได้นะคะ เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็เป้าหมายของแพรนะคะ Ruby Director 2021 แล้วก็แพรจะนำพาพี่ๆน้องๆ partner ในทีมแพรเติบโตไปพร้อมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังแพรวันนี้ผิดพลาดใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ค่ะส่งไมค์ต่อให้กับพี่ปุ้ย MC สุดสวยแล้วก็พี่เมย์เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเห็นไหมคะเพลินไหมคะฟังแล้วเพลินไหมคะ